สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมเทมสภกิจนะฮะกับ นายเอนเตอร์เทน ไนท์ไลฟ์นะครับในค่ำคืนวันพฤหัสนะครับ วันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งกับการทำงานนะครับ ยังไงก็สู้ๆเต็มที่นะครับ แต่สำหรับค่ำคืนนี้มีข่าวบันเทิงอัปเดตมากมายเลยนะครับ เริ่มต้นที่นักแสดงอารมณ์ดีนะครับ อย่างรัศมีแขนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหเขาก็สู้เพื่อความถูกต้องมานะฮะณตอนนี้นะฮะหลังจากที่โดนไฮโซแชมป์เนี่ยทำร้ายร่างกายที่ผับพัทยาครับ จนตอนนี้เนี่ยไปขอการคุ้มครองจากสถานทูตสวีเดนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ขอรบกวนพี่ๆนะฮะอย่าให้เรื่องนี้เงียบไป มีความกังวลเหมือนกันฮะแขก็คิดเลยว่าถ้าหากว่าตรงนี้แขไม่มีสื่อตรงนี้หรือว่าอะไรต่างๆแขก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแขจะได้ความ ยุติธรรมอะไรหรือเปล่า
นี่คือคำร้องขอจากนักแสดงร่างใหญ่ใจบางรัศมีแขฟ้าเกื้อล้น เกี่ยวกับคดีความที่ถูกแชมป์จิรัตน์ปาแก้วใส่หน้ากลางผับชื่อดังแห่งหนึ่งในเมืองพัทยา เมื่อคืนวันที่ 3 กันยายนที่ผ่านมา ความคืบหน้าล่าสุดตำรวจได้ออกหมายเรียกคู่กรณี ให้เข้ามาให้ปากคำในวันที่ 1 ตุลาคมที่จะถึงนี้วันสุดท้าย หากยังไม่แสดงตัวจะออกหมายจับต่อไป ซึ่งรัศมีแขเผยว่าตนนั้นปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทนายความทั้งหมด ในขณะที่สภาวะจิตใจก็มีความหวาดระแวงในการใช้ชีวิตประจำวันอยู่บ้าง ซึ่งตนได้ติดต่อไปทางสถานทูตสวีเดน เพื่อขอความคุ้มครองในการใช้ชีวิตด้วยค่ะ
ยังมีความหวาดระแวงอยู่ในการใช้ชีวิตฮะก็แต่ว่าด้วยความกลัวตรงนั้นแขก็เลยมีความจำเป็นต้องติดต่อไปทางสถานทูตสวีเดนแล้วเพราะว่าแขเป็นประชากรของที่นั่นแล้วก็ เดี๋ยวก็ต้องเอาใบแจ้งความเนี่ยส่งไปให้ที่นั่นเพื่อให้ทางสถานทูตสวีเดนติดต่ออย่างเงี้ยเรามีความเชื่อ ว่าในเรื่องกระบวนการยุติธรรม มันมีอยู่จริงและแขก็ยังยืนยันสิทธิ์เดิมว่าแขก็ยังอยากได้รับความยุติธรรม
ส่วนแผลบริเวณจมูกตอนนี้ยังรู้สึกเจ็บอยู่ แม้จะหายใจได้เป็นปกติแล้ว แต่ก็ยังไม่วายมีเรื่องให้ต้องกังวล เพราะตนตกลงรับงานขึ้นชกมวยกับรายการหนึ่งไว้ก่อนจะเกิดเหตุ ตอนนี้ก็เลยต้องปรึกษาคุณหมออย่างละเอียดอีกที ว่าจะสามารถทำงานได้อยู่ไหม แม้ใจจะสู้เกินร้อยก็ตามค่ะ
มันยังมีอาการเจ็บอยู่คือจับไปแตะไปเนี่ยก็ยังมีอาการเจ็บอยู่มันไม่ได้ถึง 100% เลยฮะยังไม่ได้คุยกับแพทย์โดยตรงฮะแต่ว่าทางแขก็คือได้มีการซ้อมนะฮะแต่เฉพาะเป็นช่วง body เฉยๆยังไม่ได้มีการถึงขั้นแบบว่าจะลงนวมหรือว่าชกอะไรยังเว้นระยะบริเวณนี้ไว้อยู่ฮะด้วยสปิริตและความรับผิดชอบ ที่แขมีพอแขจะพยายามทำให้ดีที่สุด
รัศมีแขยังบอกอีกว่าตนไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องเงินชดเชย หรือการเรียกร้องค่าเสียหาย หวังเพียงแค่ให้เหตุการณ์ของตนเป็นบทเรียน แล้วก็ตัวอย่างกับสังคมเท่านั้นพอค่ะ
แม่ขอให้เรื่องนี้เนี่ยจบโดยไวแล้วกันนะครับ เพราะผมเนี่ยรอดูพี่รัศมีแขแบบไปขึ้นชกมวยแล้วนะฮะไปต่อดีกว่านะครับกับนางเอกตาคมครับพิ้งกี้สาวิกาครับต้องบอกว่าไม่รู้เธอจะว่าไงนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยโดนตัดต่อคลิปสัมภาษณ์ครับทำนองว่าให้คำแนะนำกับเมียน้อยเพราะว่าตัวเองเนี่ยนะฮะเป็นสาวที่อาบน้ำร้อนมาก่อนโอ้โหฟังแบบนี้เนี่ยสาวพิ้งกี้จะว่าไงครับ
นางเอกตาคมพิ้งกี้สาวิกาออกมาชี้แจงเป็นการด่วนเลยล่ะค่ะ หลังมีคลิปที่เธอเคยให้สัมภาษณ์หลายปีก่อน ถูกตัดต่อว่อนโซเชียล โดยมีใจความว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนไม่ต้องรีบ ใจเย็นๆ เดี๋ยวได้ของไม่ดีทำเอาชาวเน็ตจับโยงกันยกใหญ่ ว่านางเอกสาวคนดังพูดพาดพิงถึงประเด็นศึกแย่งสามีของเมียหลวงลวงสังหารธัญญาธัญเรศกับนักศึกษาสาวคู่กรณี ซึ่งงานนี้สาวพิ้งค์กี้ย้ำชัดว่าอย่าจับโยงเพราะตนไม่มีเอี่ยวกับครอบครัวใครทั้งสิ้นค่ะ
ก็อธิบายเขาไม่ได้หรอกเพราะว่าเราก็ มันก็แบบนะเขาก็จะไปเลือกตัดเอาเฉพาะตรงที่แบบขายข่าวหรือว่าขายคอนเทนต์นั้นได้ให้คนแบบรู้สึกว่า หุย เขาเรียกว่าเป็นสร้างแรงกระเพื่อมอีกอย่างเงี้ยค่ะ ก็ห้ามเขาไม่ได้เนาะเป็นสิ่งที่คนเขาเลือกเอาไปตัดอย่างเงี้ยค่ะไม่มี ไม่ยุ่งเรื่องคนอื่นเลยนะบอกเลยเพราะว่าใครจะเรื่องเมาส์ดาราอะไรกันเราแบบไม่รู้เรื่องอะไรดาราเลย <laughs> คือแบบเอาเรื่องของเราให้มันเป็นเรื่องของเราดีกว่า
อย่างพอคลิปที่ออกมาคนก็แซวว่าแบบว่ารุ่นพี่ที่ผ่านประสบการณ์เตือนรุ่นน้อง
รุ่นพี่ก็เนี่ยแหละค่ะก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่แต่ว่า บางทีก็อาจจะต้องเวลาเราจะสัมภาษณ์อะไรเดี๋ยวนี้ก็อาจจะไม่ค่อยพูดเยอะแหละ <laughs> เพราะเวลาพูดไปเราก็เจ็บตัวเนาะ <laughs> เราก็โดนกลายเป็นแบบว่าอ้าวเฮ้ยตัดแค่ช่วงแค่ข่าวแค่นี้อะไรเงี้ย วันหลังก็จะไม่ค่อยพูดอะไรแล้ว
เรื่องเก่าก็ปล่อยให้จบไปไม่อยากฟื้นฝอย พร้อมกันนี้สาวตาคมยังบอกอีกว่าอยู่โสดๆแบบนี้ก็แฮปปี้ดี เพราะมีละครปังๆถึง3เรื่อง3รสที่สำคัญผู้จัดติดต่อจองคิวยาวข้ามปีไปแล้วจ้า
ส่วนเรื่องนี้ครับดราม่าไม่จบไม่สิ้นนะฮะแถมยังบานปลายอีกด้วยนะครับกับสาวซาร่าคาซิงกินีนะครับที่ต้องบอกว่าชาวเน็ตเนี่ยนะฮะเขาได้ไปขุดคุยคลิปญาติๆของซาร่านะครับที่แกล้งน้องแม็กซ์เวลล์นะครับโดยการกดน้ำจนสำลักฮะโอ้โหเรื่องนี้ถึงหูลุงก๊อฟลุงก๊อฟว่าไงครับ
มหากาพย์ศึกชิงลูกระหว่างไมค์พิรัตน์และซาร่าคาซิงกินีดูท่าจะยังไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์สักทีค่ะ เพราะล่าสุดเรื่องราวดราม่าขยายตัวเป็นวงกว้าง ส่งผลกระทบทั้งครอบครัวรวมถึงบุคคลรอบข้าง ก็ต้องมาตกเป็นข่าวชนิดรายวันเริ่มต้นจาก Facebook รายหนึ่ง อ้างตัวเป็นเพื่อนของสาวซาร่า ออกมาโพสต์ข้อความเชิงปกป้องเพื่อน พร้อมแซะอีกฝ่ายว่าเป็นคุณพ่อพลาสติก จัดฉากฉลองวันเกิดให้ลูก แต่พอมาก็แค่ถ่ายลงโซเชียล ที่สำคัญบอกไม่มีตังค์ให้ลูก ตัวเองใช้แค่เดือนละ 15,000 แต่กลับซื้อรถพอชป้ายแดงให้คุณแม่ ปิดร้านเลี้ยงวันเกิดผู้จัดการส่วนตัว ก่อนจะร่ายข้อความแฉยาวเหยียด พร้อมกันนี้ทางฝั่งซาร่าได้มีการโพสต์ทำนองว่าไม่อยากให้เพื่อนมาปกป้อง ถ้าห่วงใยตนก็กริ้งกร้างมาหลังไมค์จะดีกว่าก่อนที่จะลบโพสต์ดังกล่าวทิ้งไปค่ะฝั่งคุณแม่ตุ๊กของหนุ่มไมค์เมื่อถูกแซะจนมีเอี่ยวเรื่องรถหรูที่ลูกชายซื้อให้ก่อนหน้านี้ ก็เลยต้องลุกขึ้นมาชี้แจง โดยโพสต์ภาพคู่กับลูกชาย โดยมีรถหรูจอดอยู่ข้างหลัง พร้อมข้อความ ขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆที่ได้มอบให้แม่ ไมค์เป็นลูกที่ดีและเป็นพ่อที่ดี แม่รับรู้มาตลอด แต่เมื่อลูกมีความจำเป็นต้องการความช่วยเหลือแม่พร้อมจะขายรถและคืนเงินให้ไม้ทำดีที่สุดแล้วและไม้ยังบอกแม่อีกว่าวันข้างหน้าไม้จะซื้อให้แม่ใหม่ขอให้ความดีที่ลูกทำส่งให้ลูกแคล้วคลาดจากสิ่งไม่ดีทั้งปวงซึ่งรถคันดังกล่าวนะคะทางแม่ตุ๊กได้ขายไปแล้วเมื่อปลายปีราคาราว7ล้านบาทและนำเงินไปให้กับไม้ในช่วงวิกฤตโควิดกำลังระบาดนั่นเองค่ะ
ไป เออโอ
ความวัวยังไม่ทันหายจู่ๆก็มีคลิปน้องแม็กซ์เวลกับน้องสาวซาร่ากำลังเล่นน้ำในสระแต่จู่ๆน้องสาวซาร่าก็อุ้มแม็กซ์เวลดึงลงน้ำจนมิดหัวจนแม็กซ์เวลร้องลั่นเล่นเอาสะเทือนอารมณ์ของคุณลุงกอล์ฟพิชยะไม่น้อยถึงขั้นต้อง
น้องทำอะไร เออ ไม่เอาไม่ร้องหนู
repost พร้อมแคปชั่นว่าเพิ่งเคยเห็นคลิปนี้คนเป็นลุงสะเทือนใจมากทำไมทำโทษหลานแบบนี้เป็นเรื่องปกติหรือยังไงซึ่งถ้าฟังจากในคลิปจะได้ยินคำว่าก็เพราะลูกชายเอาน้ำไปสาดหน้าน้องสาวก่อนเลยถูกทำโทษนั่นเองค่ะงานนี้เลยทำเอาชาวเน็ตลุกฮือว่าซาร่าทำโทษลูกเกินกว่าเหตุหรือเปล่าท่ามกลางดราม่าถาโถมกระแสโซเชียลรุนแรงนอกจากหลายคนจะเป็นห่วงน้องแม็กซ์เวลแล้วยังห่วงไปถึงสภาพจิตใจของคุณพ่อหน้าเด็กซึ่งล่าสุดพ่อไมค์ก็โพสต์ข้อความเป็นภาษาอังกฤษใจความว่าเมื่อคุณเริ่มมีสติจากสิ่งที่ทำให้คุณเจ็บปวดสิ่งเหล่านั้นจะไม่มีผลกับอารมณ์ของคุณอีกต่อไปส่วนจะมีความหมายเชิงลึกโพสต์เพื่อต้องการสื่อถึงใครที่เกี่ยวข้องกับมหากาพย์นี้หรือเปล่าต้องติดตามกันต่อไปค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเรื่องราวเรื่องนี้จะจบลงยังไงยังไงก็สามารถติดตามข่าวได้ที่ Nine Entertain แล้วกันนะครับแต่ว่าไปที่หนุ่มคนนี้ดีกว่าฮะอยู่ดีๆนะฮะงานก็เข้าซะอย่างนั้นนะครับกับก๊อฟอนุวัฒน์ครับคือต้องบอกว่าไปพุ่งเป้านะฮะกับนักแสดงชายผิวเข้มนะครับที่เพจดังเพจหนึ่งเนี่ยเขาเขียนออกเป็นอักษรย่อแฉแหลกเลยครับว่าแฟนสาวเนี่ยไม่ค่อยปลื้มสักเท่าไหร่นะฮะกับการรับบทชายรักชายนะครับแล้วก็ทำให้แผนวิวาห์เนี่ยล่มไม่เป็นท่าเลยโอ้โหไม่รู้ว่าเรื่องนี้เนี่ยข่าวลือหรือข่าวจริงนะฮะเดี๋ยวไปติดตามหน่อยครับ
หลังเพจดังออกมาแฉยับว่าพระเอกผิวเข้มรับบทชายรักชาย2เรื่องติดจนแฟนสาวนอกวงการรับไม่ได้เป็นเหตุทำให้แผนวิวาหวานพังไม่เป็นท่าทำเอางานเข้าพระเอกมาดเข้มกอล์ฟอนุวัฒน์ต้องมาแก้ตัวแก้ข่าวเป็นการด่วนว่าอ่านผ่านๆก็เหมือนระบุว่าเป็นเจ้าตัวแต่ที่จริงแล้วความรักยังดีไร้ปัญหาดราม่าไร้สาระที่ลือออกมาค่ะ
ผู้ชายผิวเข้ม ไม่ใช่ผมแน่นอนเออ ไม่ใช่ผมแน่นอนนะ เออแต่ว่า แต่ไอ้เค้าโครงมันอาจจะเป็นผมผมก็อ่านแล้วนิดหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่า หรือจะเป็นผมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็แอบคิดเหมือนกัน
เออเพราะว่าแรกๆมามันมาหมดเลยอะผิวเข้มรับบทซ้อน แต่เรื่องแบบ plan แต่งงาน plan อะไรเงี้ยผมไม่มี plan นั้นนะครับแล้วก็ความรักก็ปกติดีครับ
จริงรู้สึกไงคนตีความไปเป็นเรา
แรกๆเลยก็รู้สึกดีก่อนที่ โอ๊ยถ้าเรื่องแบบนี้เราเล่นแล้วกระแสมันดีอ่ะมันทำให้คนเชื่อไง แต่พอแบบพอคนมันถามมากๆอะไรเงี้ย มันทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ยอยากจะบอกกับทุกคนว่าไม่ใช่เรานะ เรื่องที่จะ เลิกกันหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่เราอะไรเงี้ย ครับผมไม่ใช่แน่ๆครับ 100% ครับ
ถึงแม้จะไม่เคยเปิดตัวแฟนสาวนอกวงการให้ใครได้รู้ แต่หนุ่มกอล์ฟคุยฟุ้งว่าความรักกว่า 4 ปีที่ผ่านมาแฮปปี้ดีไร้ปัญหาทะเลาะกัน ก่อนคุยโวถึงกระแสละครในบทชายรักชายว่าดีมากจนน่าตกใจ แถมยังมีเหล่าแฟนคลับเพศที่ 3 เพิ่มมากขึ้นอีกด้วยค่ะ
ไปตอนที่ลูกทุ่งตัวแม่นะครับแหบมหาเสน่ห์เลยพี่นางสิริพรนั่นเองนะครับก็นอกจากเธอจะเป็นนักร้องเสียงดีนะครับยังสายบุญอีกด้วยนะฮะโดยเฉพาะเป็นเจ้าภาพนะครับในการสร้างวัดป่าสว่างธรรมที่จังหวัดอุดรธานีนะครับตามความศรัทธาพญานาคครับเขาให้โชคกับลูกทุ่งคนดังคนนี้มาหลายครั้งแล้วครับ
เพราะพลังแห่งศรัทธาจึงทำให้ลูกทุ่งแหบมหาเสน่ห์แม่นางสิริพรในวัย 55 ปี เดินหน้าทำบุญสร้างวัดป่าสว่างธรรมจังหวัดอุดรธานีบ้านเกิดมาร่วม 7 ปี แบบไม่มีวันสิ้นสุด โดยหวังว่าจะเป็นศูนย์รวมของกัลยาณมิตรได้มาร่วมทำบุญบำรุงพระพุทธศาสนา พร้อมเตรียมจะทอดกฐินใหญ่ 23 ตุลาคมนี้ เพื่ออุทิศพญานาคราชที่ตนนับถือด้วยค่ะ
อันนี้ที่พูดไปไม่ได้พูดให้งมงายนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นคนเราต้องมีสติ ถ้าเรามีสติเราก็จะมีสตังค์นะคะก็กำลังสร้างเยอะมาก ตอนนี้ไปดูสิเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลย
เจริญขึ้นใช่ไหมคะแม่
กฐินที่จะถึง 23 ตุลานะก็เป็นพระมหาสมปองนะคะ แล้วก็ 24 ก็เป็นวันถวายทอดกฐิน 25 วางศิลาฤกษ์ปู่ศรีสัตนคราชค่ะ
โดยงานนี้แม่นางยังบอกอีกว่าขออนุโมทนาบุญล่วงหน้ากับสายบุญที่จะมาร่วมงาน พร้อมแย้มโปรเจกต์ใหญ่ที่เตรียมสร้างองค์พระไว้ให้ลูกศิษย์วัดมาเคารพบูชากันเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ตามพุทธคุณที่ว่ามีกินมีใช้ไม่หมดค่ะ
อนุโมทนาสาธุนะครับ โอเค เอาไปต่อดีกว่านะฮะกับสาวกซัมซุงครับ รู้หรือยังฮะว่าตอนนี้เนี่ยเขามีรุ่นใหม่ออกมาแล้วนะครับ มีอะไรเด่นๆบ้างนี่ไปชมกันเลยฮะเปิดตัวพร้อมกันทั่วโลกครับ ในวันที่ 23 กันยายนนะครับ กับ Samsung Galaxy S20 FE นะฮะหรือว่า S20 Fan Edition นะครับ เป็นสมาร์ทโฟนนะฮะที่สร้างมาเพื่อเอาใจแฟนๆ Galaxy นะครับ โดยรวมเอาสเปคเด่นนะฮะของสมาร์ทโฟนรุ่นท็อปของ Samsung มาในราคาที่ใช่ ตอบโจทย์ความเป็นที่สุดในทุกไลฟ์สไตล์ของคุณครับ เอาใจสายท่องเที่ยวครับ หรือว่าชื่นชอบในการถ่ายภาพด้วยกล้องหลังระดับโปร 3 ตัวครับ สเปคเทียบเท่ากับ Galaxy S20 Plus ครับ พร้อมโหมดถ่ายภาพกลางคืน Bright Night ให้ภาพถ่ายกลางคืนสวยคมชัดเป๊ะฮะ แล้วก็มีพลังซูมเหนือระดับ 30 เท่าครับ ไกลแค่ไหนก็เหมือนใกล้ และโหมดถ่ายภาพวิดีโออัจฉริยะครับ Single Take กดช็อตเดียวให้คุณถ่ายได้ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ เก็บครบทุกโมเมนต์ประทับใจอย่างแน่นอนนะครับสำหรับเกมเมอร์ครับ หรือว่าชื่นชอบการดูหนังนะฮะ หน้าจอแสดงผลแบบ 120 เฮิรตซ์ครับ ให้ภาพ smooth ดูสบายตาครับ ไม่กระตุก พร้อมรองรับ 5G แล้วก็ระบบประมวลผลทรงพลังอย่าง Snapdragon นะครับ ให้การใช้งานที่ไหลลื่น และแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 4,500 มิลลิแอมป์ครับ โดยประเทศไทยครับ จะมีการนำ Samsung Galaxy S20 FE มาขายทั้งรุ่น S20 FE และ S20 FE 5G นี่นะฮะ พร้อมรองรับความเร็ว 5G ครับ มีทั้งหมด 6 สีด้วยกันครับ ในราคาเริ่มต้นเพียง 29,000 บาทนั่นเองนะครับ เริ่มเปิดจองพร้อมรับสิทธิพิเศษตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 11 ตุลาคมนี้นะครับ โดยสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้จาก www.samsung.com/th สำหรับตอนนี้นะครับหมดจบครบถ้วนแล้วนะครับ ต้องบอกว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยห้ามพลาดเลยนะฮะกับเทปพิเศษนะครับ กับบรรยากาศนะฮะฉลองครบรอบ 18 ปีงาน Nine Entertain Birthday Party เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับ ใครพลาดชมไลฟ์สดนะตอนนั้น เดี๋ยววันพรุ่งนี้ 11 นาฬิกากับรายการ Nine Entertain นะครับ มาติดตามกันได้นะครับค่ำคืนนี้หมดเวลาแล้วฮะขอบคุณชีวิตกองเทมครับทาเคโอะคิคุจิราตรีสวัสดิ์ครับ